เนี่ยสบู่แล้ว
สบู่แล้วอาบน้ำให้น้องเหรอลูกอันนี้อะไรคะ
อาบน้ำให้ สีฟัน
ยาสีฟัน อันนี้อะไรคะ
สบู่
สบู่ อันนี้อะไรเอ่ย
สบู่
ครีมอาบน้ำ
อาบน้ำไม่อี
อันนี้อะไรเอ่ย
ผม
ไดร์เป่าผม อันนี้อะไรเอ่ย ที่ขัดตัวใช่ไหม ไหนขัดให้น้องดูสิคะ ขัดก่อน ขัดยังไง อาบน้ำให้น้องล้างก่อน
อันนี้
อ่ะเสื้อกางเกง
อ๋อ อ๋อ อันนี้อะไรคะ
โอเค
กางเกง อันไหนเสื้อ
เอาไม่ใช่ผ้าเช็ดตัวเนี่ยอยู่โดดเดี่ยวมากเลย
อันนี้อะไรเอ่ย
สีฟัน
แปรงสีฟัน อันนี้อะไรเอ่ย แก้วน้ำบ้วนปากใช่ไหม พี่เชเอาไปใช้ได้นะคะ
เออ
เออ ได้ไงครับ
นี่ไงเสือ
อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ เสื้อ
เสื้อ
เสื้อน้องเหรอคะ ว้าว อ้าว ทำการแปรงฟันให้น้องหน่อย อันนี้อะไรเอ่ย ผ้าเช็ดตัวเหรอคะ เออ ไม่ได้ครับ พี่เชต้องบอกว่าครับ
อันนี้นี่
อันนี้
ฮายาย
Hi guys
ปีใหม่
I want to shower for baby.
Now it's a Joe.
Oh, you do my tea first.
Now we oh นี่ก็ถูก
Open, open first. Open for me, me please.
Okay. Yeah, I just
Yeah. Beep, up, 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 up. You try one. Oh, finish too much. Okay. Close first.
Okay. Okay.
Okay.
I can say.
Yeah. Okay.
Stop.
Yeah. Put in.
Yeah, that's so fun.
Okay. You do for my tea.
Yes.
Tell her open mouth. Tell her for open.
ฮิมฮิมฮิม
Him. อ๋อ him เหรอเขาเป็น him ที่ไหนเขาเป็นผู้ชาย เขาเป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอคนเนี้ย
ผู้ชายต้นกล้าบ้าอะไรชื่อผู้หญิงจะบ้า
นี่น้องชื่ออะไร
ต้นกล้า
อ๋อ น้องชื่อต้นกล้าเหรอคะ
เอาก้าแล้ว
อ๋อ ต้นกล้า โอเค
เนี่ยพี่มันอยู่นี่นี่พี่อยู่นี่
อ๋อ spit out บอกน้องคายด้วย คาย ปิดอ่ะฮะ
โอ้พัฒนาเยอะมากเลยมิ
โอเค
I Q E Q C Q P Q
อ๋อ โอเค บ้วนปากให้น้อง โอ้
อะไรอ่ะ
ก็สิเอาหัวซุบไปจังซัน
Hi,
อันนี้ตัวใครหาไม่เจอนะ
Hey, you. Hi.
เหรอ เอาหัวซุบไปจังซันเลยบ่เช่
บอก
บอก โอเค อ้าว ถูสบู่ให้น้อง บีบสบู่ค่ะ โอเค ขัดตัวให้น้องค่ะ อ่ะ ขัดตัว เอาน้องขึ้นมา อึ๊บ เอาน้องนั่งไว้ โอเค clean up Up clean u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 p
นาน่า
clean up อ่าฮะสะอาดหรือยัง
ไม่เอาเสร็จอา
อ่าฮะ
นา
ล้างหน้าโอเคล้างหน้าโอเค
สแกล
เสร็จแล้วโอเคเอาล้างตัวให้น้องสะอาดเดี๋ยวฟองเดี๋ยวฟองเดี๋ยวฟองเอาน้ำฉีดก่อน ล้างมือให้น้องด้วย
ล้างมือ
ล้างมือก่อนล้างมือก่อน
ล้างมือ
ล้างมือหน่อย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค เยี่ยมค่ะ สบู่ใช่ค่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอเอาน้ำฉีดให้น้องด้วยค่ะ ล้างผมล้างผมล้างผมให้น้องหน่อย โอเคเช็ดตัวให้น้องหน่อย
โอเค
เอาน้องมันตั้งตรงนี้ค่ะตั้งตรงนี้นะคะ
โอเค
เช็ดตัวโอ้เช็ดบอมให้น้องด้วยบอม ใช่ค่ะเช็ดมือ โอเค
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วอ่ะทาโลชั่นให้น้องหน่อย
อะไร
ทาโลชั่นบีบใส่มือก่อนบีบใส่มือ โอเค ทาน้องทาน้องเออโอเคโอเค อ่ะทาหน่อยค่ะ
ทาแล้ว
เอาทาให้น้องด้วยค่ะทาพุงพุ้ย
ไปช่วยนะ
อันนั้นสบู่อันนี้ครีมทาผิว อ่ะโอเคอ้าวเป่าผมให้น้องหน่อยค่ะเป่าผมค่ะเสร็จแล้วเอาน้องขึ้นมาเป่าผมค่ะ เป่าด้วยสายด้วยเดี๋ยวน้องร้อนสายมือด้วย
ไม่
โอเคเอาใส่กางเกงใส่กางเกง ใส่กางเกงให้น้องค่ะ โอเคโอเค you do you do
Yes.
ว้าว ได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เหรอลูกโอ้มามีช่วยนะ โอ้น้องตัวใหญ่กว่ากางเกงหรือเปล่าได้แล้วบอกให้น้องเล่ดาว อ่ะโอเค แพมเพิร์สเหรอใส่แพมเพิร์สเหรอได้ไหมคะ
ไม่
โอ้เยี่ยมเอาขาน้องใส่ก่อน โอ้ทำไมมันใส่ยากแท้อีบึงนี่แม เอออีบึงนี่คือใส่ยากแท้
น้องอะไร
ได้ไหมคะ
ได้
เดี๋ยวนะมามีตั้งกล้องก่อนนะ โอเค อ่ะมามีช่วยนะ โอเคไหมคะอึ๊บโอ้มันต้องใช้ให้ผู้ใหญ่ใส่นี่นาพัฒนาการเด็กยังไม่แข็งแรงดีเหรอเอาใส่เสื้อใส่เสื้อ lay down tell her lay down อ่ะพี่เชใส่เสื้อ ใส่เสื้อให้น้องหน่อย ใส่เสื้อนะคะ ได้ไหม บอกน้องยกแขนด้วย อึ๊บอึ๊บยกแขนไปข้างหน้านี่ไง โอ้ยเสือบักกะแลง
คืออะไรมี
เสื้อเหมือนยายบุญไง มามีช่วยไหมคะ
เสร็จ
เสร็จแล้ว โอ้น้องพี่เชชื่ออะไรคะ
น้อง
น้องชื่ออะไรคะ
น้องน้ำน้ำ
น้องอาบน้ำ
เออ
โอเค โอ้
อันนี้อันนี้งานง่ายจังใหญ่มากเลย
ใหญ่มากเลยเหรอ โอเค อันนี้คืออะไรพาน้องอาบน้ำใช่ไหมลูก
อันนี้งอนเนี่ยน้อง
อันนี้สบู่ใช่ไหม
ใช่
สบู่อันนี้อะไรคะยาสีอะไรยาสีฟัน หมดแล้วเหรอ อ๋อหลุดเหรอคะ อันนี้เขาเรียกอะไรคะ
สีฟัน
แปรงสีฟัน อันนี้ครีมทาผิวหรือนะคะ
อันนี้ นี่ค่ะ
ครีมทาผิวอันนี้แก้วบ้วนปากอันนี้อะไรเอ่ยไดร์เป่าผม
อันนี้หมา
โอเค ว้าว
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้วน้ำลดปิดน้ำปิดน้ำ เยี่ยมค่ะ ปิดน้ำแล้วใช่ไหมคะ โอเค เสร็จแล้ว โอเคเดี๋ยวหม่ามี้ไปทำงานแล้วนะ ทำไมอ่ะ
นั่นทำไมไป
ไม่ให้หม่ามี้ไปเหรอ เหรอ หม่ามี้ต้องไปทำงานนะโอเคไหมคะ
พี่เจออีกแล้ว
ว้าว
พี่จ๋าไงมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไปดูพี่จ๋านะคะเดี๋ยวมีไปทำงานก่อนนะ
พี่จ๋า
พี่ไคอาบน้ำแล้วฝากดูน้องด้วยนะลูกนะ
อะไรคะ
นี่ไงพี่จ๋า
โอเคไปแล้วนะลูกบ๊ายบาย
ไปเอาไปให้พี่